นกอะไรตัวสีเหลืองหน้าสีดำ ทำรังอยู่ บนกิ่งมะขามริมน้ำ ผมทำมือนิ่งที่สุดได้แค่นี้ พอดีไม่ได้ตั้งขาตั้งกล้อง ซูมสุดเต็มที่แล้วนะครับ เสียดายไม่มี กล้องถ่ายรูปดีๆแบบ ช่างเขา ไปไหนละ ตรงนี้มีหลายรังเลย แย่มาถักเป็น วังๆ มีรูเข้าออก ลูกมันจะหล่นลงน้ำไหมเนี่ย โน่นมันไปเกาะดูอยู่ห่างๆอยู่เสาไฟนั่น ตัวสีเหลืองๆนะครับหน้าสีดำๆไม่รู้นกอะไร น่าจะเป็น นก ขมิ้นหน้าดำหัวดำแล้วมั้ง นี่ นี่อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ ตัวสีเหลือง หน้าสีดำๆ นั่นนั่นเห็นไหม ตัวประมาณนกกระจอก คนแถวนี้บอกว่านกกระจอก แต่ผมว่าไม่ใช่ น่าจะเป็นนกขมิ้นหัวดำ นี่นี่นี่เห็นชัดๆเลย ชัดได้แค่นี้แหละ บิดไปรังละจะเข้ารังละ ต้องส่องลงพื้นมันถึงจะ ภาพถึงจะสว่างหน่อย ส่องขึ้นฟ้าภาพมืด บางรังก็กำลังถัก เพิ่งจะเริ่มถัก เอาปลายกิ่งมารวมกัน ก็จะเริ่มถักเป็นก้อนกลม นกกระจาบนี่จะห้อยลงมานะครับ เหมือนหัวหุ่น อันนั้น ห้ามเอาไปห้อยที่บ้านนะครับ เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง โดนจับได้นะครับรังนกกระจาบ อันนี้ น่าจะไม่เป็นไรแต่ ก็ปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติเถอะ ไปดีกว่าธุระเยอะ